เอิญอยู่ที่ Huawei Lianqiu Lake R&D Center ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ ใหญ่เวอร์วังและนวัตกรรมจัดเต็มมาก และวันนี้พาทุกคนมาดูนวัตกรรมระบบเครือข่ายล่าสุดกันที่นี่ ตอนนี้เอิญกำลังพูดอยู่กับกล้อง 8K และเป็นกล้อง VR ด้วย นั่นหมายความว่าเขาสามารถชมการไลฟ์สดของเอิญได้เนี่ยแบบ VR เย้ได้ขึ้นรถไฟแล้ว เมื่อกี้เอิญบอกว่าอยากขึ้นรถไฟมากเลย ได้ขึ้นจริงๆแล้ว เอิญพาทุกคนมาที่ Huawei Lianqiu Lake R&D Center ของหัวเว่ยค่ะ ซึ่งก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นี้นะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็คือศูนย์ R&D แห่งใหม่ล่าสุดของหัวเว่ยค่ะ ที่เพิ่งเปิดแบบว่าเข้ามาทำงานกันจริงๆเนี่ยปี 2024 นี้เองค่ะ ใหม่มากๆเลย แล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้มาที่นี่นะคะ ที่นี่คือแบบว่ามันใหญ่มากอะพื้นที่นี่คือ 2,600 เอเคอร์ คือถ้าตีเป็นไร่เนี่ยมันก็คือมากกว่า 6,500 ไร่ เขาก็ต้องมีนี่ไงเป็นรถไฟอย่างเงี้ยวิ่ง เพราะแบบมันใหญ่มากนะคะ เขาก็คือจะมีรถไฟวิ่ง แล้วก็มาถี่มากเลยนะคะ ก็จะวิ่งวนไปวนมาอยู่ใน campus เนี้ยแหละค่ะ มีเรืออยู่ทางนั้น รถไฟอยู่ทางนี้ อยากไปนั่ง อยากมาดูมากค่ะ แล้วก็ได้มาสมใจแล้ว แต่ว่าที่เรามากันที่นี่เนี่ยนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าเรามาดูการเปิดตัว Product ใหม่ของแบรนด์ Huawei eKit ค่ะ ซึ่ง Huawei eKit นี้ก็เป็นแบรนด์ย่อยของ Huawei ที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง รวมถึงสถาบันต่างๆ ให้สามารถเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลได้ง่ายขึ้น ด้วยโซลูชันด้านเครือข่ายหรือว่า Network ที่ซับซ้อนน้อยลงค่ะ คอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือ Six Easy ค่ะ หรือว่า 6 ความง่าย ซึ่งที่เนี่ยเขาก็เน้น R&D ในเรื่อง Network มันก็ถูกแล้วสินะที่มาเปิดตัวกันที่นี่จริงไหมคะ เดี๋ยวเอิ้นพาไปดูเลยค่ะว่า eKit คืออะไร แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปลองของจริงกันเลย ในงานเขาก็มีการเปิดตัว Product ใหม่หลายตัวเลยนะคะ ซึ่งก็เป็น Product ที่เกี่ยวข้องกับ Network ค่ะ นี่เขาก็มีโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยถ้าโชว์อยู่แบบเนี้ยเราก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าแบบเอ้ยแล้วมันเอาไปใช้งานกันยังไงใช่ไหมคะ เขาก็เลยมีเป็น Experience Zone ค่ะ ให้เราได้ลองสัมผัสประสบการณ์จริง ๆ ว่าตัว Product เหล่านี้พอเอามาทำเป็น Solution ในด้านต่างๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะสำหรับ Intelligent Education Intelligent Healthcare Intelligent Business แล้วก็ Intelligent Office ตรงนี้ Intelligent Business ค่ะ เขาก็มีโซลูชันสำหรับธุรกิจหลากหลายเลยนะคะ ซึ่งก็มีทั้งโรงแรม ร้านค้า แล้วก็ mall ถ้าเราพูดถึงธุรกิจบริการเนี่ย อย่างเช่นโรงแรมหรือว่าร้านค้า ปัญหาที่หลายคนเจอบ่อยๆนะคะ ก็คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ไม่เสถียร การเดินสายที่ซับซ้อน แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่อาจจะสูงขึ้นทุกปีทุกปีค่ะ แต่ว่าด้วยโซลูชันของ Huawei eKit ที่เขาเอามาโชว์เนี้ย อย่างเช่นโซลูชันสำหรับโรงแรมที่เป็น Intelligent Hotel เนี่ยนะคะ ด้วย Huawei eKit เนี่ยก็จะสามารถลดการเดินสายลงได้ถึง 80%ค่ะ แล้วก็ลดการใช้พลังงานลงได้ถึง 30%แบบนี้เนี่ยก็จะให้ประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรม ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวเจ้าของโรงแรมเนี่ยก็ได้ประหยัดมากขึ้นด้วย ซึ่งอย่างตัวอย่างนี้เขาก็บอกว่าเอาตัวเนี้ยตัว access point ตัวเนี้ยที่รองรับ Wi-Fi 7 ด้วย และตัวนี้ก็เป็นตัวที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะคะ ไปติดในทุกๆห้องค่ะ มันก็จะทำให้สามารถที่จะให้บริการอินเทอร์เน็ตให้กับลูกค้าที่มาพักได้อย่างดีเลย ตอนแรกก็สงสัยว่าเฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งห้องมันจะไม่เปลืองหรอ แต่คือเขาบอกว่าราคามันไม่ได้แพงอะแต่ว่าเราจะไปประหยัดอย่างอื่นด้วยนะคะ ก็คือปกติเนี่ยใน 1 ห้องพักเนี่ยมันอาจจะต้องมี 3-4 ระบบขึ้นไป แต่ว่ากรณีนี้ใช้ตัวเดียวเลยค่ะ แล้วก็control ได้ทุกสิ่งอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์ในห้องอินเทอร์เน็ตที่ให้บริการกับลูกค้า แล้วก็ยังใช้ควบคุมระบบ IoT ในห้องค่ะ ซึ่งที่จีนเนี่ยนะคะ อย่างเวลาที่เรามีร้านค้าอยู่ที่ห้างเนี่ยเขาก็มักจะทำ live commerce ค่ะ คือแบบว่าขายของโดยการไลฟ์ขายของ แต่ตอนนี้เอิ้นกำลังพูดอยู่กับกล้อง 8K และเป็นกล้อง VR ด้วย นั่นหมายความว่าเขาสามารถชมการไลฟ์สดของเอิ้นได้เนี่ยแบบ VR คือถ้าใส่แว่น VR ปุ๊บ มันก็จะเห็นเหมือนกับแบบว่าเราเข้าไปอยู่ในร้านนั้นจริง ๆ เลยนะคะ แล้วเอิ้นก็ขายของของเอิ้นไป ซึ่งมันก็จะแบบสร้างประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นให้กับลูกค้า มันก็แบบทำ marketing ได้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะ แต่การจะทำแบบนี้ได้เนี่ย แน่นอนค่ะว่า network มันต้องรองรับ เพราะว่า 8K VR มันจะต้องใช้ Data มหาศาลมาก ซึ่ง solution ของ Huawei eKit ตัวนี้เนี่ยนะคะ ที่เขาเอามาแสดงให้ดูเนี่ย มันก็สามารถที่จะรองรับ bandwidth หนัก ๆ นะคะ Data เยอะ ๆ นะคะ แล้วก็ low latency ด้วย และนี่ก็คือเบื้องหลังของภาพที่เห็นเมื่อกี้ค่ะ ภาพเมื่อกี้มันคือสิ่งที่มัน live stream ออกไปทาง TikTok หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดนั้นน่ะมันคือการ stream แบบ 8K แล้วเป็น VR ด้วย และตรงนี้ค่ะ Intelligent Education นะคะ ก็เหมาะสำหรับสถาบันการศึกษาค่ะ อันนี้ก็คือระบบ Network ที่สามารถติดตั้งภายในสถาบันการศึกษา จะเป็นมหาวิทยาลัย เป็นโรงเรียนก็ได้นะคะ มันก็จะมีอยู่ 2 ส่วนค่ะ แบ่งเป็นแบบใหญ่ ๆ ก็คือสำหรับ the whole campus คือทั้ง campus เลย หรือว่าอยู่ตามห้องเรียน หรือว่าอยู่ตามห้องต่างๆ ที่อยู่ภายใน campus ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเซตทั้งหมดเลยเป็นฮาร์ดแวร์ที่เอามาประกอบรวมกันให้กลายเป็นระบบเป็น solution ที่ทั้งปลอดภัยมีประสิทธิภาพสูงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับคนจำนวนมาก ๆ ได้ และนี่ก็จะเป็น access point รุ่นต่างๆนะคะ ซึ่งรุ่นที่เขาเพิ่งเปิดตัววันนี้เนี่ยก็จะมีตัวนี้อันนี้นะคะ AP771 แล้วก็รองรับ Wi-Fi 7 F700D ตัวนี้ก็รองรับ Wi-Fi 7 ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็รองรับ Wi-Fi 7 เช่นกัน เป็น Tri-Radio High Density High Density เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะมากเลยค่ะ ที่จะอยู่ใน Classroom แบบห้องเรียนอัจฉริยะ ซึ่งมันสามารถที่จะรองรับได้ทั้งหมด 60 สกรีนหรือ 60 หน้าจอพร้อมกัน แล้วก็มีตัวนี้ด้วยที่เพิ่งเปิดตัวในวันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น High Performance AI Firewall ค่ะ ก็คือว่าพอเอาตัวนี้เชื่อมเข้าไปกับระบบ network ของมหาวิทยาลัยหรือว่าของ campus นะคะ มันก็จะมีการป้องกันการโจมตี ป้องกันอันตรายทางออนไลน์ อาจจะต่อกับ gateway ก่อนที่จะเข้ามาสู่ Access Point ตัวต่างๆเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยที่มากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็น AI Firewall มันเป็น Firewall แบบที่ใช้ AI ด้วยในการ manage แล้วก็ในการ detect ต่างๆ เรื่องภัยคุกคามต่างๆ ภัยไซเบอร์เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ทั้งครูอาจารย์ นักเรียน นักศึกษาที่อยู่ใน campus เนี่ยปลอดภัยจากภัยไซเบอร์ นี่ก็คือ Idea Hub รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่มันจะอยู่ใน Intelligent Interactive Classroom ค่ะ คือห้องเรียนนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องเรียนแบบ Interactive แบบอัจฉริยะด้วย เราก็จะมีกระดานที่แต่เดิมมันจะเป็นไวท์บอร์ดทั่วๆไปใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เป็นตัว Idea Hub นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วเราก็สามารถเลือกคำนี้สมมติว่าเราเลือกแบบนี้ค่ะ ชึบมันจะมีเมนูขึ้นมาให้ นี่คือของใหม่ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง มันคือ AI ที่มันผนวกเข้ามาก็คือ AI Integrated คือใส่เข้ามาใน Idea Hub รุ่นใหม่นี้เลยนะคะ ซึ่งใช้โมเดล DeepSeek ค่ะ พอเรากดปุ๊บ ตึง นี่ มันก็จะมีตัว Intelligent Search ตัวนี้ขึ้นมา ก็คือ AI ให้กับเรา ในขณะเดียวกันถ้าเราอยากจะถามคำถามอะไรเนี่ยเราก็พิมพ์ถามเราไปตรงนี้ มันก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ นอกจากที่มันจะโชว์ที่สกรีนตัวนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังมาโชว์ที่หน้าจอนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ก็เป็นแท็บเล็ตที่นักเรียนเขาจะใช้นะคะ เขาก็จะได้เห็นได้ชัดขึ้น หรือว่าเวลาที่มีการ play วิดีโอบนจอนี้ มันก็จะมาขึ้นที่แท็บเล็ตที่ของนักเรียนเนี่ยที่นั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก่อนกลับเอิ้นพาไปดู R&D Center กันต่อค่ะ เย้ ได้ขึ้นรถไฟแล้ว เมื่อกี้เอิ้นบอกว่าอยากขึ้นรถไฟมากเลย ได้ขึ้นจริงๆแล้ว มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพามาขึ้นรถไฟ เข้ามาข้างในก็แบบอารมณ์ BTS นะคะ ทุกคนก็ต้องแบบชิดในเพหรือเปล่าอันนี้มาทางนี้ค่ะ ระหว่างทางที่เรานั่งรถไฟมาเรื่อยๆเนี่ย ถ้าสังเกตสถาปัตยกรรมของตึกที่นี่นะคะ มันก็จะไม่ใช่เป็นแนวแบบเหมือนยุโรปเหมือนกับอีกที่หนึ่ง ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นอยู่ที่ตรงกวนที่ใหญ่ๆ ที่หลายๆคนก็เคยเห็นภาพกันแล้ว อันนั้นก็จะเป็นแบบจำลองยุโรปมาเลยใช่ไหมคะ ตึกเขาก็จะเป็นแนวยุโรป แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นตึกแบบ modern ก็คือสมัยใหม่ แล้วก็ผสมผสานหลากหลายดีไซน์อยู่ในนี้ค่ะ แต่ว่ายังเหมือนกันคือเป็น campus แบบใหญ่มากๆ แล้วก็มีรถไฟแบบนี้วิ่งเหมือนกัน รถไฟแบบเดียวกันเลยค่ะ สีแดงเหมือนกันด้วย เป็นยังไงบ้างคะ นวัตกรรมระบบ network ที่เอิ้นพาดู คิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมานะคะ คอมเมนต์เลย อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลย กดเลย กดเถิดนะ